นะครับก็สวัสดีนะครับท่านที่ติดตามรับชมนะครับผมครูพรเทพ พัดเปลี่ยนนะครับ จากโรงเรียนฝึกอาชีพกรุงเทพมหานครหลวงพ่อทวีศักดิ์ สำหรับวิดีโอคลิปนี้ก็เช่นเคยนะครับก็จะนำท่านที่ชอบศึกษาหาความรู้นะครับ เพื่อจะนำความรู้ที่ได้รับ ไปใช้ในการบำรุงดูแลรักษาซ่อมแซมแล้วก็เปลี่ยนอะไหล่รถจักรยานยนต์ในเบื้องต้นด้วยตัวของท่านเองนะครับ ก็มารับชมปัญหานะครับ ของรถ Honda Click 110 คาบูตัวนี้นะครับ ก็เท้าความนิดนึงนะครับว่า Click 110 คาบูคันเนี้ย เขาไปซ่อมมาจากทางร้านนะครับแล้วปรากฏว่ามันทำความเร็วได้ไม่เกิน40 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ นะแล้วทางร้านก็แจ้งว่าจะต้องทำการเปลี่ยนเป็นคาร์บูเรเตอร์ของ Novadat แล้วมันถึงจะวิ่งได้เป็นปกติ นะทีนี้ทางเจ้าของเนี่ยก็จ่าย ค่าเสียหายไปแล้วเนี่ย 6,000 กว่าบาทก็เลยไม่ทำต่อนะครับก็เลยเอารถเนี่ยมาให้ทางโรงเรียนเนี่ยตรวจสอบให้ ซึ่งเมื่อครูมาตรวจสอบแล้วเนี่ยนะครับ ปัญหาหนึ่งที่เจอก็คือว่า อะไหล่ชุดข้างชุดสายพานเนี่ยชุดเฟืองท้ายเนี่ย เขาใส่มาไม่ตรงรุ่นนะครับ ครูก็เลยมาทำการแก้ไขเปลี่ยนอะไหล่ฝั่งสายพานให้ใหม่นะครับตามคลิปเก่าที่ท่านที่ติดตามรับชมนะครับ ทีนี้ครูก็ทำชุดข้างอะไรเนี่ยเสร็จไปก่อนเที่ยงนะครับครูก็ให้ลูกศิษย์เนี่ยไปทำการลองวิ่งดูนะครับจากของเดิมที่ได้ไม่เกิน40พอเราทำชุดข้างไปใหม่เนี่ยมันได้มาประมาณ50กิโลเมตรต่อชั่วโมง ซึ่งก็ยังถือว่าผิดปกติ นะครับอัตราเร่งไม่มี50กิโลเมตรต่อชั่วโมงเนี่ยต้องรอไหลยาวๆเลยนะครับ นะฮะ พอลูกศิษย์ไปลองเสร็จครูกับพี่ปุ้ยก็ไปลองบ้างโดยครูเป็นคนขับแล้วเอาพี่ปุ้ยซ้อนไป2คนนี่หนัก105กิโลนะครับก็ปรากฏว่ามันไหลไปได้ประมาณเกือบ60แต่อัตราเร่งไม่มีนะครับไปแบบทื่อๆอืดๆ ก็ถือว่าผิดปกติ ก็กลับมาตรวจสอบใหม่นะครับครูก็มาตรวจสอบนะครับ timing โดยตอนตรวจสอบทีแรก timing ทีแรกเนี่ยครูอ้างอิงจาก mark ที่ตรงจุดที่ปลายเพลาเขาเหวี่ยงตรงที่นิ้วครูชี้เนี่ย กับ mark ที่แข้งเนี่ยตรงที่นิ้วครูชี้เนี่ย ครูดูตรงนี้ก่อนนะทีแรกเอาโอเคตรงนี้ตรงแล้วครูก็มาดูเฟืองขับเพลาลูกเบี้ยวโอเค mark ตรง timing ฝั่งนี้ตรงนะครับ เสร็จแล้วครูก็มาตรวจสอบระยะห่างวาล์ว ก็ปรากฏว่าวาล์ว ID เนี่ยมันยัน นะครับ นะครูเอา15ตั้งเข้าไปตั้งไม่ได้นะครับนะฮะเขาน่าจะตั้งมาประมาณ10 นะครูก็มาแก้ไขระยะห่างวาล์วไอดีนะครับก็อาการก็ยังเหมือนเดิมนะครับก็ไม่ดีขึ้น สตาร์ทแล้วก็มีฟอดแฟตฟอดแฟตบ้างเป็นบางครั้งนะครับ ครูก็เลยไปดูหัวเทียนแล้วก็ดูปลั๊กหัวเทียนนะครับ ขออนุญาตเดินนะครับเดี๋ยวบางท่านบอกว่าเวียนหัว ปรากฏว่าตอนที่ให้ลูกศิษย์ถอดหัวเทียนเนี่ยนะครับ หัวเทียนที่เขาเปลี่ยนมาให้ใหม่นะฮะอันนี้หัวเทียนใหม่นะ ก็ เป็นนะครับมันอาจจะสะท้อนหน่อยนะเดี๋ยวครูอ่านให้ฟังนะครับ CPR 6 EA 9 อันนี้น่าจะเป็นพวกหัวเทียนพวก เวฟ 110i ซึ่งโดยปกติเนี่ยหัวเทียนของคลิกคาร์บูเรเตอร์เนี่ยมันจะเป็นหัวเทียนลักษณะอย่างนี้นะครับไม่ใช่เกลียวตลอด แต่คันเนี้ยเขาใส่เป็นหัวเทียนเกลียวตลอดมา ครูก็เลยมาส่องดูนะครับอ้าว เกลียวหัวเทียนเนี่ยมันเป็นเกลียวตลอดไม่แน่ใจนะว่าเขาไปซ่อมเกลียวหัวเทียนมาหรือเปล่านะครับอันนี้ครูไม่แน่ใจ นะฮะ แล้วก็ถือโอกาสเนี่ยให้พี่ปุ้ยเนี่ยล้างคาร์บูเรเตอร์ ก็ปรากฏว่าอะไรหลายๆอย่างในคาร์บูเรเตอร์ก็ ชำรุดอันนั้นไม่ว่าอะไรกันนะครับเรื่องคาร์บูเรเตอร์ ครูก็เลยมาดู timing ฝั่งนี้นะครับ ตอนนี้ครูหมุนนะครับเครื่องยนต์เนี่ยให้หัวลูกสูบเนี่ยขึ้นมาอยู่ที่ศูนย์ตายบน นะครูลูกศิษย์ที่อยู่เนี่ยทั้งพี่ปุ้ยเนี่ยตรวจสอบแล้วตอนนี้ ลูกสูบขึ้นมาศูนย์ตายบน โดย mark ที่ ขออนุญาตเดินนะครับอย่าเพิ่งเวียนหัว นะครับโดย mark ที่เฟือง ที่เพลาเข้าเหวี่ยงข้างซ้ายเนี่ย mark จุดเนี่ย กับ mark ที่แข้งนี่ตรง นะครับแต่ mark ที่ล้อแม่เหล็ก เดี๋ยวมันจะเห็นยากหน่อยนะครับ เดี๋ยวครูขออนุญาตเอาปากกาชี้ให้ท่านดูกันแล้วกัน นี่นะครับ อันนี้คือ mark ที่แข้งนะท่านสังเกตนะที่ปลายปากกาเคมีครูนี่ mark ที่แข้ง แล้วสีชมพูที่ครูแต้มเนี่ย อันนี้คือ mark ตัว T ที่ล้อแม่เหล็ก ก็แสดงว่าถ้าอย่างเงี้ยองศาจุดระเบิดเนี่ยมันไม่ตรง นะครับ ทีนี้ทำไมมันไม่ตรง ครูไม่แน่ใจนะครับว่าลิ่มมันขาดหรือว่าเขาไปถอดใส่แล้วไม่ใส่ลิ่มมานะครับตรงเนี้ย อันเนี้ยครูไม่แน่ใจ มันเลยทำให้รถคันเนี้ยบิดแล้วทำความเร็วได้แค่40กิโลเมตรต่อชั่วโมง แต่ว่าตอนติดมันติดง่ายนะแล้วมันก็เดินเบาได้ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นตอนเนี้ยเดี๋ยวครูจะถอดล้อแม่เหล็กออกมาตรวจสอบว่าที่มันไม่ตรงเนี่ยเขาไปใส่อะไร ข้ามรุ่นไปสับไปยำอะไรกันมาอีกหรือเปล่านะครับนั้นท่านเจ้าของที่ท่านรับชมอยู่นะเดี๋ยวท่านก็ดูไปพร้อมกับครูด้วยนะครับเนี่ย นะไม่แน่ใจนะไปใส่อะไรอะไรมาผิดหรือเปล่ายังไงนะครับแต่ฝั่งนู้นนะ timing มันตรง โอเคนะเดี๋ยวครูหยุดวิดีโอไว้ตรงนี้ก่อนนะเดี๋ยวจะถอดล้อแม่เหล็กสักครู่หนึ่ง นะครับทีนี้นะครับครูก็ได้ถอดล้อแม่เหล็กออกมานะครับ สิ่งที่เจอนะครับก็คือลิ่มตรงเนี้ย มันเหมือนลิ่มเนี่ยมันขาด นะครับลิ่มขาด ส่วนลิ่มที่ขาดตรงเนี้ยเนี่ยนะครับ จะขาดจากความตั้งใจหรือไม่ตั้งใจนะครับอันเนี้ยครูก็ไม่สามารถไปตอบแทนได้นะครับ แต่ว่าจากการที่ตรวจสอบดูเนี่ยนะครับในล้อแม่เหล็กเนี่ยก็ไม่มีร่องรอยของเศษลิ่มที่มันขาดหรืออะไรเนี่ยไปถูอยู่นะครับเห็นไหมฮะเนี่ยนะฮะไม่มีรอยนะครับ เพราะถ้ามันขาดเองเนี่ยมันจะต้องมีเศษลิ่มเนี่ยคาอยู่ไม่มีนะ แล้วก็ที่อยู่ในห้องตรงเนี้ยครูก็ดูนะครับก็ไม่มีร่องรอยเศษลิ่มเนี่ย มันไปถูกับขดลวดอะไรแต่อย่างใด ซึ่งตรงเนี้ยมันก็จะมองได้อยู่สองแง่มุมก็คือว่า ตั้งใจทำให้มันขาดหรือมันขาดเองแล้วมันโชคดีแล้วมันหลุดออกไป แต่ทีเนี้ย พอครูลองมาจับดูนะครับ จับเอาร่องลิ่มที่ล้อแม่เหล็ก กับตัวร่องลิ่มที่เพลาเข้าเหวี่ยงเนี่ยให้มันตรงกัน ก็ยังปรากฏว่า mark ตัว T ที่ล้อแม่เหล็กตัวเนี้ยที่ครูแต้มสีชมพูเนี่ย ก็ยังไม่ถึงกับ mark ที่ตัวเรือนเครื่องยนต์ จะห่างกันอยู่ประมาณสัก ประมาณเซนครึ่งประมาณ15 มิล ทีเนี้ยมันต้องไปค้นหาคำตอบต่อแล้วว่า อะไรอะไรที่มันถูกสับหรือถูกยำหรือถูกเปลี่ยนกันมาอีก เพลาเข้าเหวี่ยงเหรอ หรือว่าตัวล้อ แม่เหล็ก นะซึ่งเดี๋ยวจะต้องตรวจสอบว่ามันใช่ล้อแม่เหล็กรหัสของมันหรือเปล่าเนี่ยนะครับอันนี้ก็จะมีแถบยาวกับแถบสั้น นะครับ ปัญหามีมาไว้ให้แก้ไขจริงๆนะครับเนี่ย เวลาไปซื้อรถมือสองมาเนี่ยนะครับบางท่านเนี่ย เห็นว่ามันเป็นรถยี่ห้อยอดนิยมรุ่นยอดนิยมนะครับทำเปลือกทำสีมา สวยๆนะครับ นะฮะก็โดดคว้าหมับเข้าให้ นะพอซื้อมาแล้วมีปัญหาอย่างเงี้ยเนี่ยนะครับ นะเดี๋ยวครูก็ต้องตรวจสอบต่อนะครับ เดี๋ยวมันมีความคืบหน้าอย่างไรแล้วเดี๋ยวครูมาแจ้งให้ทราบ โอเคนะครับตอนนี้คือ ไทมิ่งเนี่ยองศาจุดระเบิดไม่ตรงละแต่สาเหตุจากตัวไหนเดี๋ยวว่ากันอีกทีนึงโอเคนะครับ